เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Naruto Wind Legend Burning Leaf กันอีกแล้วนะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาทำตามสัญญานะครับ สุ่มกันสักหน่อยจัดหนักจัดเต็มกันสักนิดนึงนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมรวบรวมตั๋วสุ่มเนี่ยมาได้อยู่ที่ 34 ใบนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของเนี่ยครับที่เขาแจกฟรีเนี่ยมีโค้ดด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะเนี่ยแล้วก็ได้เนจิฟรีมาตัวหนึ่งระดับ S นะครับได้จากกิจกรรมนะแล้วก็เนี่ยครับเนี่ยพวกชิ้นส่วนพวกอะไรนะที่สามารถเลือกแล้วก็เรียกตัวละครออกมาได้ 1 ตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราสุ่มได้ตัวประเภทไหนเป็น tank เป็น attack เป็น skill หรือเป็นอะไรนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยดูว่าจะจัดทีมยังไงแล้วค่อยมาเลือกไอ้ตรงนี้นะครับเนี่ยไอ้ตรงนี้ไม่แนะนำให้เลือกก่อนนะครับ ให้ไปลองสุ่มก่อนว่าได้ตัวอะไรขาดเหลือตัวแบบไหนแล้วเราค่อยมาเลือกสุ่มทีหลังนะฮะจะดีกว่านะอ่ะปะเดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันเลยดีกว่านะครับ เข้ามาที่สุ่มปุ๊บแล้วมาดูตัวละครนะครับ หลักๆตัวละครเนี่ย SS เนี่ยน่าจะออกยากมากๆแหละ แต่ที่เห็นใช้กันบ่อยๆตอนนี้นะครับ ก็จะมีจิระยะเนี่ยครับ จิระยะซึนาเดะนะครับ แล้วก็ อิทาจินี่ร่างหน่วยลากนะครับหน่วยรับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เห็นใช้กันบ่อยๆนะครับ ตอนนี้ฮันโซ แล้วก็ตัวระดับ S นะครับ ที่เห็นคนใช้กันเยอะๆ ก็คือเนี่ยครับพวกคาคาชินะครับ ที่แจกฟรีนารูโตะอะไรอย่างนี้นะครับเนี่ยแล้วก็ คิมิมาโร่คิมิมาโร่ก็เห็นเยอะนะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้ ตัวอื่นๆไม่ค่อยเห็นคนใช้คนเล่นเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอามาปั้นดูนะแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวมาลองสุ่มกันก่อนนะครับแล้วก็ไอเทมก็จะประมาณนี้นะครับปะลุยเลย10ทีแรกครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงไปยังครับ มาฮะดูดิจะได้ตัวอะไร มาปิดผนึกซากอสูรเฮ้ย S สีทองปะเนี่ยโอ้โห ได้ซาสึเกะนะครับโอเค ซาสึเกะร่างอัคระสาบนะครับ อีกตัวหนึ่งโอเคได้ระดับ A นะครับคาบุโตะร่างไอสอบจูนินอะ โอเค10ทีแรกถือว่าเจ๋งเลยนะครับ แต่เดี๋ยวดูดิว่ามันมีให้แลกแล้วโหถ้าแลกต้องใช้ 400 เหรียญเลยนะครับ นี่อันนี้ 400 คิลเลอร์บี 400 อิทาจิร่างแสงอุษา 800 นะครับคิซาเมะ 600 แล้วก็ Special Pack อันนี้เป็นการเติม อ๋อ นี่มีให้ซื้อด้วย 10 อันนะครับ ราคา 1,200 จัดเลยฮะ ไปต่อครับ 40 ทีวันนี้ <laughs> ไปต่อครับทีที่ 20 ฮะจังหวะนี้ออกไหมมันต้องสักตัวแหละ ขอสักตัวเถอะ โอเค อันนี้ระดับ S แน่นอนครับ แต่ไม่รู้จะได้ตัวอะไรนะ เดี๋ยวมาลองดูนะครับ ไปยังอ๋อ ได้คาคาชิโอเค เดี๋ยวเอาไปอัปเกรดตัวละครนะครับแล้วก็ได้โจจิ โจจินี่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นสายแท้งนะฮะ ไปต่อครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นสัมพันธ์นะครับ หรือว่าที่เรียกกันหลายๆเกมว่าสัมพันธ์ลิงก์นั่นแหละนะครับ ที่ว่าจะมีคู่กันหรือมีตามที่เขากำหนดเนี่ยจะช่วยบวก Attack Active อะไรพวกนี้ต่างๆนะครับ SP Status ต่างๆเนี่ยนะครับที่เขาจะช่วยบวกให้นะครับก็ถือว่าเป็นตัวคู่หูกันทีที่ 30 ครับจัดเลยครับไปยังมาโอ้โหรอบนี้มันต้องออกแล้วแหละ SS สักตัวนึงเถอะ โอ้โหม่วงอลามมาเลย <laughs> อุ้ยชิกามารุออกเยอะจังอ่ะสงสัยได้ปั้นชิกามารุแล้วมั้งเนี่ยดูทรงโอเครอบที่30ถือว่าเจ๊งนะครับอีกทีนึงรอบที่40เดี๋ยวผมขอกดรับรางวัลก่อนละกันปึ๊บ อันนี้เป็นอะไรตั๋วสุ่มมาโอเคได้เพิ่มอีก2นะครับไปเลยครับ ทีที่40ไปยัง มาดูดิจะได้ตัวอะไรครับรอบนี้หุยรอบนี้มีเสียงด้วยโอ้โห ได้ระดับ S มา1ตัวเหมือนเดิมนะฮะ โอ้โหซากุระก็ออกเยอะเกินลูกพี่ S ได้ตัวอะไรครับคาคาชิโอเค ยังดีว่าเป็นตัวที่เราปั้นนะฮะ ยังโอเคหน่อยได้คาคาชินะโอเคดูดิตั๋วสุ่มเหลือเท่าไหร่เหลือ4ใบนะครับเอ้ยเหลือ6ใบ ได้จากอันนี้อีก2ใบเป็น8ใบโอเคสุ่มได้อีกทีหนึ่งเป็น50ทีแล้วกัน ซื้อเลยครับไปยังไม่หมดไม่เลิกครับเพชรเหลือเท่าไหร่ไม่รู้ต้องได้สุ่ม <laughs> มาดูรอบนี้ได้ตัวอะไรครับ ดีๆสักหน่อยหุ้ยสีแดง สีแดงทุกคนเห็นเหมือนกันไหมครับสีแดงโอ้โหดีดาราครับดีดาราครับ SS ครับ <laughs> โอ้โหได้จนได้นะครับโอ้โหอย่างน้อยได้มา1ตัวนะเป็นธาตุไฟด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันเลย ต้องโดนสัก1รอบนะครับโอเคโอ้โหโล่งเลยครับจังหวะนี้ SS สัก1ตัวโอเคและตอนนี้ แล้วก็อีโนะ1ตัวนะครับเป็นระดับ A เท่านั้นนะครับแต่ตอนนี้ได้ตัวลิงก์นะยามานากะอีโนะกับฮารุโนะซากุระนะครับโอเค เรียบร้อยพอดีครับ50ทีชื่นใจฮะ <laughs> อ๋อเนี่ยเขาจะมีเขียนการันตีด้วยนะครับว่าถ้าเกิด80ทีเนี่ย จะได้ตัวระดับ SS เนี่ยการันตี1ตัวนะครับเมื่อกี้ผมก็ลืมอ่านนะนี่เลยครับมาเชยชมซะหน่อยเป็นสาย Attack นะเพราะฉะนั้นเราจะลด Attack ออกไปตัวหนึ่งนะเพราะตอนนี้เนี่ยผมมีคาคาชิกับ มีคาคาชิ Attack 1ตัว เอามาแทนเนี่ยครับผมจะเอามาแทนกิบะนะครับเพราะว่ากิบะก็เป็นสาย Attack เหมือนกันจะเหลือไว้แค่2ตัวพอนะฮะนะครับแล้วก็ได้ เนนจิมาฟรีตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวต้องมารอดูว่าจะเอามาแทนตัวอะไรดีนะครับตอนนี้เนี่ยอยากได้แท้งที่มาแทนโจจินะครับเพราะรู้สึกว่าโจจิเนี่ยยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่เดี๋ยวผมขอปั้นเดอิดาระก่อนเลยละกันไหนๆก็ได้มาแล้วนะฮะ <laughs> จัดก่อนเลยครับมีเท่าไหร่ใส่ที่ตัวนี้ให้หมด ไม่ต้องเหลือไว้ฮะ เดี๋ยวมาลองดูกันสักหน่อยนะครับว่าดีดาระผมเนี่ยจะทำอะไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวมาดู skill กันสักนิดนึงนะ มาครับรอดู skill เลยจะโหดขนาดไหนนะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาอย่างดีดาระลูกพ่อ โจจิตัวเดียวเก็บเรียบแล้วนี่ขนาดตัวแท้งยืนหน้านะฮะ มาครับเดดาระออกลงโอ้โห ดู skill ครับอย่างแรง เก็บเรียบหมดแบบครับโอ้โหโหดจัดจริงครับเดดาระ <laughs> สบายเลยโอเคก็ สำหรับวันนี้นะใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ